ในกิจกรรมเหล่านี้ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ บางเรื่องเนี่ยมันอาจไม่ได้เป็นกิจกรรมทางการเมืองโดยตรงค่ะ แต่หากมีวัตถุประสงค์สอดแทรกอยู่แล้วนะคะ ก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมืองค่ะ ค่ะสำหรับ unit ที่2นะคะเป็นเรื่องของขอบเขตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ขอบเขตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ เราแบ่งเป็น 5 ความสัมพันธ์ด้วยกันค่ะ โดยความสัมพันธ์ที่1นะคะเป็นความสัมพันธ์ทางการเมืองค่ะ กิจกรรมข้ามพรมแดนในการที่จะสร้างอิทธิพล หรือว่าให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมตลอดจนการตัดสินใจขององค์การหรือว่ารัฐบาลระหว่างประเทศนะคะ ก็จะมีเช่น การดำเนินการทางการทูต การทหารนะคะ การแสวงหาพันธมิตร แล้วก็การแทรกแซงหรือว่าบ่อนทำลายประเทศอื่นๆ รวมไปถึงการบีบบังคับ หรือการกำหนดหรือการดำเนินการนโยบายทางต่างประเทศนะคะ ในกิจกรรมเหล่านี้ที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ บางเรื่องเนี่ยมันอาจไม่ได้เป็นกิจกรรมทางการเมืองโดยตรงค่ะ แต่หากมีวัตถุประสงค์สอดแทรกอยู่แล้วนะคะ ก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมืองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในอดีตเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศจีนเนี่ยมีความบาดหมางกันอย่างมากค่ะ ในต่อมาเนี่ยก็ได้มีการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยมีการกำหนดนโยบายขึ้นมาว่าประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศจีนนะคะ ก็จะแลกเปลี่ยนตัวนักกีฬาปิงปองกันค่ะ เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายทางความสัมพันธ์นะคะ ไม่ให้เกิดการทะเลาะกัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการแลกเปลี่ยนกันในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ความสัมพันธ์ของอเมริกากับจีนเนี่ยดีขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ อย่างเห็นภาพได้ชัดเลยนะคะ อันดับที่2เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจค่ะ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทั้งทรัพยากรบริการหรือว่าวัตถุนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการในการอุปโภคและบริโภคของผู้ที่ต้องการจะแลกเปลี่ยนค่ะ อย่างเช่นการซื้อขายสินค้า การให้ทุน การให้กู้ยืม หรือว่าเป็นการธนาคารนะคะ เนื่องจากแต่ละประเทศเนี่ยจะมีทรัพยากรที่แตกต่างกัน แล้วก็ไม่เท่าเทียมกัน และนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยประเทศอื่นก็ต้องการทรัพยากรของประเทศตรงข้ามเช่นกันนะคะ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีน้ำมันถึงแม้ว่าจะเพียงพอแล้วนะคะ แต่ก็ยังต้องการน้ำมันในการสำรอง ก็ได้มีการทำนโยบายระหว่างประเทศกับเม็กซิโก แล้วก็อาหรับนะคะ ในการแลกเปลี่ยนน้ำมันกัน เพื่อให้เกิดน้ำมันที่สำรอง เพียงพอใช้ภายในประเทศค่ะ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนทั้งวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรม เกษตรกรรม หรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะคะ รวมไปถึงการบริการทางแรงงานค่ะ โดยวิธีการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยน หรือว่าจะรวมไปถึงการให้ยืมก็ตามนะคะ แต่ว่าการกระทำเหล่านี้ค่ะจะต้องมีกฎเกณฑ์ หรือว่าแนวทางในการปฏิบัติบางประการ ทั้งที่เป็นทางการแล้วก็ไม่เป็นทางการนะคะ อย่างเช่น การกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร การปิดล้อมทางเศรษฐกิจ การตั้งกำแพงภาษีค่ะ หรือว่าการกำหนดอัตราหุ้นดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเหล่านี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเศรษฐกิจระหว่างประเทศค่ะความสัมพันธ์ที่3นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ในการแลกเปลี่ยนทั้งทางการศึกษา การศาสนาวัฒนธรรมนะคะหรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ทางสังคมแบบข้ามเขตพรมแดนของรัฐ อย่างเช่น การส่งทูตเข้ามาในประเทศนะคะหรือว่าการที่ประเทศเหล่านี้นำวัฒนธรรมนาฏศิลป์ออกไปสู่ประเทศด้านนอก หรือว่าการที่เราส่งนักเรียนแลกเปลี่ยน หรือว่าการที่เราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเองเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ทางสังคมชนิดหนึ่งค่ะลำดับที่4นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะความสัมพันธ์ประเภทนี้นะคะจะมีการมุ่งมั่นในการแลกเปลี่ยนพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยตรงค่ะรวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือทั้งทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะคะอย่างเช่นการให้ความร่วมมือการค้นคว้าทดลองและก็การวิจัยใน ทวีปสักทวีปหนึ่งอย่างเช่นแอนตาร์กติกาหรือว่าการร่วมมือกันระหว่างวิทยาศาสตร์เพื่อกำจัดโรคภัยไข้เจ็บนะคะอย่างเช่นการคิดค้นการรักษามะเร็งนะคะหรือว่าการร่วมมือกันส่งเสริมพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์อย่างเช่นการจัดการประชุมสัมมนาระหว่างประเทศรวมไปถึงการให้รางวัลระหว่างประเทศค่ะ ในส่วนของความสัมพันธ์สุดท้ายนะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ทางกฎหมายค่ะก็เมื่อมีการแลกเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์การข้ามเขตแดนพรมแดนที่มันมากขึ้นแล้วนะคะเกณฑ์ในการกำหนดความสัมพันธ์ให้อยู่ในรูปในรอยเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องให้ทุกคนเนี่ยดำเนินกิจการระหว่างประเทศกันอย่างมีแบบแผนทั้งนี้ประเทศต่างๆก็เลยร่วมกันค่ะคิดกำหนดกฎเกณฑ์ระเบียบร่วมกันเพื่อเป็นแนวทางในการยึดถือและก็ปฏิบัติค่ะซึ่งเราอาจจะเรียกกันได้ว่าสนธิสัญญาอนุสัญญากติกาสัญญากฎบัตรข้อตกลงต่างๆในส่วนนี้เราจะเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าอีกฝ่ายที่ถือปฏิบัติเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างเสมอภาคกันนะคะอย่างเท่าเทียมโดยอาจจะมีลักษณะในรูปแบบของที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ดีหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ดีถ้าหากไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเราก็จะเรียกกันว่ากฎหมายจารีตประเพณีนั่นเองค่ะผลของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะเมื่อสักครู่เราได้กล่าวไปถึง5รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปแล้วหลังจากนั้นก็จะก่อให้เกิดผลของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะที่มันเป็นผลต่อทั้งสังคมโลกรัฐประชาชนหรือแม้กระทั่งผู้นำที่อยู่ภายในประเทศก็ตามนะคะผลของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี้มันจะมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยมันอาจจะพิจารณาได้จากความสัมพันธ์เหล่านี้ค่ะก็คือ 1 ด้านสังคมโลกค่ะปัจจุบันสังคมโลกเนี่ยเป็นที่รวมกันของกลุ่มสังคมที่เรียกว่ารัฐ มีระบบและมีกระบวนการดำเนินการความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกันนะคะเช่นระบบการเมืองระหว่างประเทศระบบเศรษฐกิจระหว่างประเทศเป็นต้นนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างชาติมหาอำนาจที่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการเมืองของมหาอำนาจอื่นๆและกลุ่มประเทศอื่นๆค่ะยกตัวอย่างเช่นการที่ในอดีตเนี่ยจีนแยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียตนะคะแล้วก็ได้เริ่มการดำเนินการนโยบายทางการเมืองอย่างเป็นอิสระต่อมาเนี่ยก็ได้มีการคบค้าสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกาก็เกิดผลทำให้โลกแบ่งออกเป็นแค่2กลุ่มเนี่ยก็เริ่มแตกกระจายออกเป็นมากกว่า2กลุ่มนะคะ สหรัฐอเมริกากับโซเวียตเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจ เมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยก็ได้เริ่มมีการเกิดกลุ่มประเทศใหม่ขึ้นมาก็คือกลุ่มประเทศยุโรปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ค่าเงินของแต่ละประเทศเนี่ยก็ค่อยๆลดลงเพิ่มขึ้นแตกต่างกันไปค่ะ ในส่วนต่อไปเนี่ยเป็นส่วนของด้านของรัฐนะคะ นอกเหนือจากผลของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่กระทบต่อสังคมโลกแล้วอะแล้วก็สะท้อนถึงรัฐแต่ละรัฐแล้วอะรัฐก็ยังเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์ของตนเองโดยตรงอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่ออดีตเนี่ยมีการตัดสินใจการดำเนินการนโยบายต่างประเทศของอภิมหาอำนาจ ซึ่งการตัดสินใจของอภิมหาอำนาจเนี่ยก็จะมีผลโดยตรงต่อรัฐที่สังกัดอยู่ภายใต้กลุ่มอภิมหาอำนาจนั้นๆด้วยดังกรณีที่ประเทศพันธมิตรของสหภาพโซเวียตนะคะที่ตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่สหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1984 หลังจากนั้นสหภาพโซเวียตก็ไม่เข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าว ผลเนี้ยก็ก่อให้เกิดสถานการณ์ในการที่รัฐที่อยู่ในร่วมสมาคมกลุ่มโอลิมปิกเนี่ยก็เกิดอาการแบนสหภาพโซเวียตขึ้นมานะคะ หรือว่าจะเป็นกรณีที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการสู้รบในกัมพูชานะคะ จนต้องแบกรับภาระของผู้ลี้ภัยจากอินโดจีนจำนวนมากค่ะแล้วก็ได้รับภัยกระทบอีกทางด้านหนึ่งก็คือเป็นการรุกรานจากฝ่ายเวียดนามเช่นกันนะคะ ผลที่เกิดขึ้นต่อรัฐเนี่ยอาจเป็นไปได้ทั้งในแง่ของการกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ รวมไปถึงระบบโครงสร้างแล้วก็กระบวนการทางการเมือง เศรษฐกิจและก็สังคมภายในรัฐค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของด้านประชาชนนะคะ ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงต่อจากรัฐนะคะ เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยอาศัยอยู่ภายใต้รัฐ เมื่อรัฐเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยประชาชนที่อยู่ด้านในก็จะเกิดความไม่มั่นคง แล้วก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยในการอาศัยอยู่ของรัฐค่ะ ในลำดับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของผู้นำประเทศค่ะ ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อมั่นของผู้นำในประเทศ เมื่อไม่สามารถรับภาระหรือว่าไม่สามารถบริหารจัดการให้บ้านเมืองเนี่ยแบกรับกับความเสี่ยงของความมั่นคงของรัฐได้เนี่ยก็จะทำให้รัฐนั้นๆเนี่ยแล้วก็ผู้นำในประเทศนั้นๆเกิดภาพลักษณ์ในทางลบค่ะ ในส่วนของลักษณะผลที่มันเกิดขึ้นทั้งต่อบุคคล แล้วก็กลุ่มภายในสังคมที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะคะ ว่าจะมีในส่วนที่จะกระทบทั้งประชาชนแล้วก็รัฐ แล้วก็ผู้นำของรัฐเนี่ยมันก็จะกระทบไปอีกหลายด้านอย่างเช่น ความมั่นคงของชาติค่ะ ความปลอดภัยและการอยู่ดีกินดีของประชาชน แล้วก็รวมไปถึงด้านการพัฒนาของประเทศ เมื่อรัฐได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะภัยความมั่นคงเนี่ยนะคะ การพัฒนาของประเทศเนี่ยค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างช้าค่ะสำหรับ unit ที่2นะคะ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ